ต่อไปเชิญท่านอิสระครับตามด้วย ท่านคำพองเทพาคำนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอิสระเสรีวัฒนาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมขออนุญาตหารือถึงเสียงสะท้อนที่ผมได้รับจากการลงพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันหยุดยาวสี่วันที่ผ่านมา นอกจากประเด็นเรื่องของการปรองดองสมานฉันท์ก็ได้รับฟังความทุกข์ของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการห้างร้านนะครับที่ได้รับความทุกข์อย่างหนักจากพิษเศรษฐกิจซึ่งเดิมทีผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพอลืมตาอ้าปากได้บ้างจากพรกเยียวยาสามฉบับที่สภาแห่งนี้ได้ให้ความเห็นชอบไปเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ความเป็นจริงไม่เป็นอย่างนั้นครับ หลายคนมากที่เราไปพบเจอนะครับแทบทุกคนยังคงจมอยู่กับปัญหาเดิมๆที่ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีนั่นก็คือฝุ่นฝนจนเจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ซึ่งอันที่จริงควรที่จะได้รับอานิสงส์จากหนึ่งในสามพรก เงินกู้สามฉบับที่สภาแห่งนี้เห็นชอบไปนั่นก็คือพรกซอฟท์โลนห้าแสนล้านนะครับซึ่งตอนที่เข้ามาสู่สภาแห่งนี้ผมได้อภิปรายท้วงติงไปแล้วว่าเงื่อนไขพิสดารมาก คนที่เดือดร้อนจริงๆเข้าไม่ถึงเป็นการเกาไม่ถูกที่คันพอไปดูตัวเลขก็เป็นอย่างที่ผมพูดครับมาถึงวันนี้ขอสภาไปห้าแสนล้านใช้ไปจริงหนึ่งแสนกว่าล้าน เท่ากับใช้ไปเพียงแค่หนึ่งในห้าเท่านั้นซึ่งไม่สะท้อนกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานเห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าวันนี้ไปเทียบกับโครงการคนละครึ่งวงเงิน สามหมื่น ล้านช่วยคนได้สิบล้านคน หมดภายในพริบตาครับอันนั้นไม่กี่สิบนาทีดังนั้นในขณะที่เรามีเงินกองอยู่ในกระเป๋าอีกเกือบสี่แสนล้าน แต่อีกการหนึ่งกลับหมดภายในพริบตาดังนั้นถ้าเราไม่เร่งแก้ไขเงื่อนไขในพรกซอฟท์โลนก็โยกเงินในกระเป๋านี้ไปให้คนเหล่านั้นผมลองคำนวณดูเล่นๆครับถ้าเอาเงินตัวนี้ไปใช้ช่วยคนได้เป็นร้อยล้านคนมากกว่าประชากรไทยทั้งประเทศดังนั้นจึงขออนุญาตฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีคลังท่านใหม่นะครับให้เร่งพิจารณาแก้ไขปัญหานี้เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงกระจายฝนให้ตกทั่วฟ้าเยียวยาคนหาเช้ากินค่ำก่อนที่จะเกิดภาพรอดกระจุกจนกระจายหนีตายกระเจิงขอบคุณครับ